อะไรกันเนี่ยฮะ มีเรื่องอะไรหลานอา
หม่อมฉันไม่ยอมจริงๆด้วยดูสิดูเนี่ยมากอดหม่อมฉันได้ไหมคะ
นี่อีกคุณท้อง เออใครกอดใคร หลานอา
ไม่ หม่อมฉัน
เออ นี่อะไรกันเนี่ยฮะลูก
หม่อมฉันไม่ยอมได้ไหมคะ
ไม่ยอมอะไร
ดูสิดูคุณน้าพวงทองอะมากอดหม่อมฉันไหมคะพระเจ้าอา
จริงเหรอหลานอาคุณนับคุณทอง
เจ้าค่ะ
จริงหรือเปล่าหลานฉันบอกว่าแกกอดเขา
เออหม่อมฉันไม่ได้กอด
กอดหรือเปล่า
ไม่ได้กอดพระเจ้าค่ะ
ฉันถามว่ากอดหรือเปล่า
ไม่ได้กอดพระเจ้าค่ะ
แล้วทำไมไม่กอด โอ้ย
ไอ้แม่ทัพพวนทอง
โอ้
หน้ามึงเหี่ยวเลยนะ มึงกอดหลานสาวกูหรือเปล่า มึงกอดหรือเปล่า แล้วทำไมไม่กอด
พระเจ้าอาไหมคะ
อะไรลูก
กอดยังไม่พอนะยังเอาเมาส์ทูเมาส์อีกไหมคะ
โอ้โหกอดยังไม่พอคุณทองกล้าดียังไงเนี่ยฮะมาจูบหลานสาวกูจูบหรือเปล่า
ไม่ได้จูบพระเจ้าค่ะ
กูถามว่าจูบไหม
ไม่ได้จูบพระเจ้าค่ะ
แล้วทำไมไม่จูบ
โอ้
ไม่ได้กัน
ย
ตาย
หากิน ไอ้แม่ทัพตัวทอง มึงเมาถูเมาหลานสาวกูหรือเปล่า
ดูเมาส์ทูเมาส์
เมาถูเมาไหม จูบไหม แล้วทำไมไม่จูบ
หลาน
เพคะ
จับจูบ
เพคะหม่อมฉันไม่ยอมจริงด้วย
ไม่ยอม ไม่ยอมอะไรลูก
ฝ่าบาทพระเจ้าค่ะ
ไม่ยอมอะไร
ผมฉันไม่ได้ทำเลยนะพระเจ้าค่ะทุกสิ่งทุกอย่างที่มันเกิดขึ้นนะ
จริงเหรอ
จริงๆนะพระเจ้าค่ะ
เอาเถอะเอาเถอะคุณทัพทวนทองนี่ตอน